การที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเข้าไปตรวจสอบในวันนี้ นอกจากตรวจสอบห้องที่ถูกดัดแปลงและพบว่ามีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง 20 คนแล้วนะคะสำหรับหญิงชาวจีนค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวไว้สอบปากคำแล้วก็ปล่อยตัวกลับประเทศไปแล้ว เนื่องจากมีพยานหลักฐานไม่เพียงพอที่จะควบคุมตัวค่ะ ภายหลังจากพลตำรวจโทยุทธพลนาวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เดินทางมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเพื่อประชุมและเข้าตรวจสอบภายในเรือนจำเพื่อติดตามความคืบหน้าคดีผู้ต้องขังชาวจีนได้รับอิทธิพลภายใน ได้รับสิทธิพิเศษภายในเรือนจำเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะโดยมีเจ้าหน้าที่จากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เข้ามาร่วมตรวจสอบโดยใช้เวลากว่า 1 ชั่วโมง พันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนินอธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบห้องที่ถูกดัดแปลงพบว่าอยู่ชั้นล่างของห้องผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครโดยมีบันไดเชื่อมต่อกันซึ่งห้องดังกล่าวค่ะมีประตูล็อก2ชั้นและมีไว้สำหรับเป็นห้องรับรองผู้บังคับบัญชาที่เดินทางมาตรวจเยี่ยมเรือนจำนอกจากนี้นะคะการตรวจค้นภายในห้องพบว่ามีโต๊ะโซฟาตู้เย็นตู้กล่องถุงยางอนามัยและเศษกระดาษทิชชู่ใช้แล้วขณะที่บนโซฟาพบคราบสารคัดหลั่งหลายจุดซึ่งก็ได้ส่งให้เจ้าหน้าที่นำไปตรวจพิสูจน์ว่าเป็นสารคัดหลั่งของบุคคลใด ส่วนหญิงชาวจีนและผู้ต้องขังชาวจีนที่พบว่าอยู่ภายในห้องในวันที่เจ้าหน้าที่เข้าจู่โจมตรวจค้นเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะจากการสอบสวนค่ะพบว่าหญิงชาวจีนได้แสดงตัวเข้ามาในฐานะของญาติผู้ต้องขังโดยมีเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ค่ะพาขึ้นไปที่ห้องผู้บัญชาการเรือนจำซึ่งขณะนั้นผู้บัญชาการเรือนจำก็รับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
คนจัดการให้
เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่พาเข้าไป6 ถึง 7 คนนี่คือเป็นเจ้าหน้าที่ระดับไหนบ้างครับมีวันนั้นผบ.เรือนจำอยู่ด้วยไหมครับ
อยู่ด้วยครับ
ก็คืออยู่ในจุดเกิดเหตุด้วย
ครับใช่ครับ
หมายถึงว่าอำนวยความสะดวกให้เหรอคะ
ก็ เขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วกันก็เป็นเหมือนกับห้องรับรอง มีโต๊ะนะครับมีโซฟา แค่นั้นเองแล้วก็มีตู้เย็นนะซึ่งจริงๆแล้วห้องนี้ เป็นห้องที่ส่วนใหญ่จะรับรองผู้บัญชาที่เข้ามา จะไม่ค่อยให้ผู้ต้องขังเนี่ยเข้ามาใช้ประโยชน์ตรงนี้
อธิบดีกรมราชทัณฑ์ระบุว่าการสอบสวนพบว่าตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะมีหญิงชาวจีนเข้ามาภายในเรือนจำลักษณะนี้ทุกวันอาทิตย์โดยมีเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ให้การดูแลซึ่งหญิงชาวจีนทั้งสองคนค่ะเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวไว้สอบปากคำก่อนจะปล่อยตัวให้เดินทางกลับประเทศแล้วเนื่องจากไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอจากการตรวจสอบนะคะพบว่ามีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ตั้งระดับตั้งแต่ผู้บัญชาการลงมาจนถึงเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการ 20 คน ซึ่งก็ได้สั่งการให้ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วค่ะ ค่ะทั้งสองท่านคะความคืบหน้าหลังจากนี้นะคะก็พบว่าในเช้าวันจันทร์ค่ะจะมีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเพื่อดำเนินการตรวจแล้วก็เก็บพยานหลักฐานในสถานที่เกิดเหตุเพิ่มเติมค่ะ